ดูเลยปะ
จุน
ดูเลย
จุนจุนมารุ
โอ้แมงอย่างคุย
จุน จุนใครวะ
แม่แม่บอกจินจุนคือแม่จินคณิน ภาคนี้มันเหมือนมัน
เออ แล้วมันเพิ่งเอากลับมา
มันออกกลับมาเพราะ มันไม่รู้ว่าเป็นอดีตหรือว่าปัจจุบันหรือเหี้ยน่าจะเป็นแค่คิดมั้งแบบในอดีตนี่มันย้อนอดีตแล้วแบบ อู้ด่านใหม่พุ่ม แล้วเอามาอู้ด่านโคตรสวยเลย
เฮ้ย โอ้ด่านสวยจริงเนี้ย
ด่านโคตรสวยเลย
สมกับจุนเลย
เออ
อันนี้ใช่ไหมจุนคาสมะไม่รู้กูไม่เคยเล่นเลยไม่เคยเจอเลย
เออน่าจะอีนั่น
โอ้โหเสียวเสียวเสียว
กูจำได้แค่ภาค นู่นละภาคหก
เย็ด มันจะกวตีแบบควยคาสุยาแน่มึงวะ
<laughs>
Jun Kazama เอาไม่ตีลูกตัวเอง
ฝึกลูกอ่ะฝึกลูก
อันนี้ต้องเป็นในจิตในเรื่องต้องเป็นในจิตแน่เลยมั้ยชกวะ เย็ดแน่เฮ้ยอะไร
เออ
เออ
อะพลังเฮียอะไรวะ
เฮ้ย
ท่าใหม่ปะกูไม่ไม่ไม่เคยเจอกู
อ้าวโหอ้าวโหถ้ามีพลังแม่มันไม่ตายด้วยนี่
เออมี แม่มีพลังได้ไง เฮ้ยแม่พลังเฮียอะไรเนี่ย นี่ไงคาสุยามาละ
เออ <chuckles>
เฮ้ย
จ้า
แสดงก็มีชีวิตอยู่จริงๆ แม่มันไม่ตายแม่มันโดนออกไปเย็ด
เอ้ย
โดนออก โดนออกไอ้อันนั้นโอเกอร์ไหมโอเกอร์ในภาคสาม
โคตรเชี่ยเลย
เอาทำไมเสียงเป็นไงวะ เอาดิ โอ้ท่าแม่งเท่นะเหมือนไปฝึกมาเนี่ยแม่มันไปแอบฝึกมาปะ
เออ
ฝึกเพื่อมาตี
แอบฝึกแล้ว
อ่าอ่า
ฝึกเพื่อมาตีพ่อโดยเฉพาะปะ
<laughs>
<laughs> นี่ เออ
โอ้โอ้
เฮ้ยมาทำไปตายทำไปตาย
เฮ้ยทำไม่ตาย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเป็นไงวะ โอ้โห
โอ้โห
โคตรเท่เลย เฮ้ย
โผล่มาจากในเงามืดแล้ว
ปุ่มเจ็ดเค
เอาละเราเราได้
เอ้ยเท่อะ
เฮ้ย
spoil ตอนจบละเราได้ spoil ตอนจบละ
เออสปอร์ตจนจบแล้วเฮ้ยเท่ว่ะ เฮ้ยเท่นะถ้าไม่ตายไม่โคตรเฟี้ยวเลย
มันเฟี้ยวเลย
ตื่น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  โอเคตอนนี้ตัวละครมันก็จบหมดแล้วนะ คือตัวละครแบบ
แค่นี้บอก
ไม่ใช่หมายถึงในเอ่อในในเซตแรกอะเซตที่มาแน่ๆคือพวกนี้เว้ยคือจบแล้วหมดแล้วไม่
ที่โผล่ในทีเจอปะ
ไม่เหลือละไม่น่าจะมีใครละ อาจจะต้องรออีกนานเลยกว่าจะปล่อย teaser ตัว teaser ตัวละครออกมาเว้ย
แบบไหนคือไอ้พวกนี้ตัวละครหลักใช่ไหมเนี่ยที่มันจะเกี่ยวข้องในเรื่อง
อ่าเออเออเออใช่ใช่ไอ้พวกนี้น่าจะเป็นตัวละครหลักตัวละครเด่นๆนะพูดว่าเด่นดีกว่าเพราะว่าคิงมันไม่อยู่ในเรื่องหลักหรอกปะคิงอะแต่มันเด่นด้วยไหมคะเนนคิงมันเด่นเว้ย
โดยตรง
คือไอ้พวกนี้คือตัวละครที่มันอยู่คู่บุญเว้ยตัวละครพวกนี้คือคู่บุญเลย ประมาณนั้น
เออ
ทีเนี้ยต่อไปอ่ะ มึงว่าเซตต่อไปใครจะมาบ้างกูขอเดาไปตัวหนึ่งกูว่าสตีฟ
มาคิง
อะอาร์เมอร์คิงกูว่าภาคนี้อาจจะไม่มาไม่รู้เหมือนกัน
มิเกล
มิเกลบ่มีดอกบ่มีดอกคนแม่งเอ้ย
หุ่นยนต์ ผู้หญิงหุ่นยนต์
อะไรอ๋อไอ้นั่นน่ะมาแน่เออไอ้ผู้หญิงหุ่นยนต์น่ะมาแน่
แล้วก็ แล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้เต้นไอ้เต้น
ไอ้ อะ
ไอ้ไอ้องค์หญิง
เอ็ดดี้ป่ะ
ไอ้ไอ้ผู้หญิงรวยๆกูไม่รู้จักชื่อมัน
อ๋อ
จนใช้เท้าอ่ะ
อลิซามั้งใช่ไหมอลิซาบัสโกโนวิช
อืมกับกับคู่ปรับมันนะที่ปั่นจักรยานมาโรงเรียนทุกวัน
อ๋อ คาซุมิป่ะวะ คาซุมิมั้งกูจำไม่ได้เหมือนกัน
โยชิมิสุเด้
แล้วก็ แล้วก็สาวจีนเลยแล้วก็โยชิมิสึ
โยชิมิสึเออ โยชิมิสึคู่บุญ กูกูกูว่าน่าจะมีโยชิมิสึแบบโผล่มาตอนแรกๆเลย อีกตัวหนึ่งกูขอไบอันเอาขอไบอันมาเอาว่าไบอันก็คู่บุญตั้งแต่ภาคสามบ่เคยหายไปสักภาคเลย
เออ ว่าถ้ามันมามันมาพร้อมกันวะกูว่า
ใช่ไอ้ไบอันกับโยชิมิสึเนี่ยมันเป็นคู่ปรับกันเว้ยถ้ามันจะมามันต้องต้องมาคู่กัน นี่ไงตอนแรกกูคิดว่ามันอยู่ในจิตนะเว้ยแต่มันพูดคำนี้ออกมา นี่มึงอยู่รอดมาโดยตลอดเลยเหรอ <laughs> กันสยานเหมือน แล้วก็ตบผัวตัวเองเล่นโคตรแม่ง
<laughs>
ครับผม
<laughs> แล้วก็เสยหน้าผัวตัวเอง